อ้าว รถเจ้าหน้าที่มาอย่างน้อยเนาะ อ่านะครับมีรถ นะครับ มาตั้งด่านบริเวณ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวชมกันกันนะครับสักพักนึงไปเถอะ นะครับ
จับรถเด็กน้อยหรือเปล่าพ่อ
ครับ เอามาตั้งตั้งแต่เช้าแต่เที่ยวนะครับ
จับรถ
อ่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแวะมึงสักหน่อยครับ ครับเดี๋ยวชมบรรยากาศกันนะครับพอดีจังหวะพอเอิญผมผ่านมาพอดีนะครับ จะไปเออเบิ่งเงินผมนะครับ
รถแต่งหรือเปล่า
ไหน โอ้แต่งหน้ากับธรรมดาปกติ ไม่รถไม่แต่ง นะครับสภอจังหวัดมุกดาหารเท่านะครับมีส้มบรรยากาศนะครับ คือสั้นวะ นะฮะมีตำรวจสามนายนะครับรถเจ้าหน้าที่จอดนะครับแต่ไม่รู้ว่าสิมาตั้งด่านหรอครับแต่ว่า นะครับ หัวหน้าออกมาเศร้าปานนี่นะครับเนาะขยันเกินไปมั้งครับผมมานี่ นะช่วงเวลาเร่งด่วนเขาทำงานนะครับเบิ่งแต่รถแล่นไปทำงานนะครับ
พ่อจอดรถดีหน่อย
เดี๋ยวผมจอดรถไปใหม่แป๊บนึงนะครับ
แท็กซี่ใส่แล้วเนี่ย
นะครับแต่เป็นสีแต่สีสีใสนะครับนะนะครับแล้วผมมาชมบรรยากาศนะครับ
เขาให้จอดไหมล่ะตรงนี้นะ
ไม่จอดไม่เป็นไร นะครับ
ถามมาแล้ว
อ่าขามาแล้วนะครับเจอที่ขามาแล้วนะครับ อ่ะชมบรรยากาศกันนะครับ อ่าปลานี่พูดนี่คนเดิมนะฮะ นะครับ สวัสดีครับ อ่าขายรถถูกผมนะครับ ครับไอเป็นหยังกันเนาะครับ
แล้วเจอท่านอีกแล้ว
เป็นหยังกันเนาะครับ ครับผมเป็นหยังกันเนาะครับนี่
เอ อนี่มาขับมาจับรถย้อนสอน
อ๋อครับโอเคครับผมโอเคครับอาจารย์
เออ เจอท่านอีกแล้ว
ครับผมไม่เป็นไรครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมเดี๋ยวโดนอีก
ครับผม
เดี๋ยวโดนคดีอีก
โอ้ยผมก็เลยถามมึงซื้อเราเลยจอดแวะมึงซื้อครับผมครับผม
เออไปไปไป เออเอาเจอเจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วยังไม่เข็ดหลาบอีก
ครับครับ
เฮ็ดลาบยังอ่ะ
ครับครับครับ ครับผมครับผมโอเคครับ